สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากเจ๊ฟองเบียร์มาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2565 ครับ เจ๊ฟองเบียร์เน้นที่เลข 3 นะครับ 2 ตัว 34 38 39 เม็ดเดียว 35 3 ตัว 735 ครับ สามารถตัดเล่น 2 ตัวได้ 75 และ 73 ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี ปังปังรวยรวยถูกรางวัลใหญ่กันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ